เอา91 100
สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกนะครับวันนี้จะมานำเสนอคลิปการเติมน้ำมันของแต่ละปั๊มครับ ตั้งแต่ราคาน้ำมันลิตรละประมาณ 30 บาทต้นๆนะฮะจนถึงราคา ลิตรละ 40 กว่าบาทนะครับ มาครับมาดูกันครับ รวมคลิปเติมน้ำมันครับ
เต็ม <laughs> แย่ลงไปเลย ประมาณ500นู่นแหละ ประมาณ น่าจะถึงตอนนี้32 บาทเกิน500เนี่ยเอา500พอนะถ้ามันใกล้500โอ้เอา500พอดีเลย เติม500ได้น้ำขวดหนึ่ง
ปั๊มนี้เป็นปั๊มแรกในคลิปนะฮะตั้งแต่สมัยน้ำมันอยู่ประมาณ31 บาท วันนี้จะเติมเต็มถังครับ ปกติผมจะเติมเฉพาะปั๊มบางจากนะครับ เพราะว่ามีการ์ดสะสมคะแนนของบางจากครับ
จักบาทจ้ะ
91เต็ม ถึงบ่
หนูก็บ่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไปเลย ประมาณ16 ลิตร
อ้าฮ้อนแท้
น่ามันเล็กต่างกันป่ะนะ บางหมองเขาจะมีเก้าอี้ยืน
โอ้ยเหียนเนาะ บ่มีเก้าอี้ยืนเนาะสูงสักเอิกเนาะ500บ่ค่ะ
สี่อ่ะโอเคได้
16 ลิตรละไปตีไป
16กับ16อีนี้ 15.99 500 16 ลิตร
ขอบคุณค่ะ
500แต่บ่มีน้ำขวดน้อยแถมบ่ บางหมองเขาแถมขวดน้อยเด้
นี่ 800ได้นี่จังได๋น่ะ
ก็เรียบร้อยดีครับ ปกติการเติมน้ำมันของผมเนี่ย ผมจะขี่ทีนึงให้มันเกือบหมดเลยนะ ผมจะเติมแบบเต็มถังไปเลย ผมเติมแต่ละครั้งจะเติมเฉพาะ91นะฮะ แล้วก็เวลาเติมก็พูดหยอกล้อกับทางเด็กปั๊มไปด้วยครับคลายเครียดครับคลายเครียด ปั๊มนี้ผมเติมประจำฮะเด็กปั๊มเขารู้ใจดีฮะ แถมน้ำขวดใหญ่ให้เลย ส่วนมาก ถ้าเติมไม่ถึงเกณฑ์ จะมีบางปั๊มที่ให้ น้ำขวดเล็กครับบางปั๊มก็ให้ มีปั๊มนี้นะฮะให้น้ำขวดใหญ่
91 300บ่ถึง10 ลิตร มาลิตร31 บาท
วันนี้ผมเติมแค่พอกลับถึงบ้านครับ ปั๊มนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับผมจะเดินทางกลับขอนแก่น ก็แวะเติมปั๊มนี้ เติมพอให้ถึงบ้านครับ
เต็มเลย ประมาณ17 ลิตร18 ลิตรพุ่นละ <laughs> คันนี้มันจะถังใหญ่กว่าตัวนั้น ใส่เข้าไปเลย แล้วเวลานั้นมันจะมีข้อของมันอยู่ กาเวลาประมาณ17 ลิตร ครับ600อ้าวแค่นี้พอก็ได้อ่ะแค่นี้ละ15 ลิตร <laughs>
โอ้เรียน200จักเกียบบ่ครับ
ฮะ
เรียนฮอด200จักเกียบบ่ครับ
200ยังไม่บ่
ครับ
อ๋อบ่จบบ่ใจบ่
ฮะ
บ่ใจ
โอ้ยมาว่าให้
บ่ใจ แค่170 180นี่ก็ ใจสั่นหรอ 600 บาท15 ลิตร
เดินทางกลางคืนเติมน้ำมันทีหนึ่งต้องเติมให้เต็มถังเลยครับ ต้องเอาให้เยอะที่สุด วันนี้ก็จะเดินทางไปโคราชครับ ก็แวะเติมปั๊มบางจากตรงถนนมิตรภาพครับ
ไปโหลดมันได้ประมาณ17 ลิตร แค่นี้บ่ถึงหรอก600มันได้ประมาณ15 ลิตรบ่13 ลิตร <laughs> บ่ถึง14 ลิตรจ่อย ฮะ10 ลิตรกว่าๆเอง
จะเติมเฉพาะปั๊มบางจากนะครับ แล้วก็ผมก็จะเติมเฉพาะ แล้วผมก็จะเติมเฉพาะ 91 ครับ เติม 91 ตัวเดียวไปเลย ฉุกเฉินจริงๆครับถึงได้เติม 95 ปั๊มบางปั๊มจะไม่มี 91 ก็ต้องเติม 95 ไป ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียส
เจ้าน้ำเต็ม
ขายว่าหาถึงโทรศัพท์ค่ะ ไปหยัง
ตอนนี้ลิตรเท่าไหร่
เก็บบักคลิปพี่อยู่
ฮะตอนนี้ลิตรเท่าไหร่
44 บาทตัว
โอ้ ว่ามันสิแหะอันพุ่นบ่นี่ <laughs> ไปเลยไปเรื่อยเลย
ไม่สิเลียวเห็นว่าเต็มบ่เต็ม
17 ลิตร ไปเลย17 ลิตร17แล้วไปเลยไปเลยเดี๋ยวบอก เดี๋ยวเด้อ50มาจับไปให้850ยังบ่เต็มเลยนี่ <laughs> 850 18.9 ลิตร เอาเต็มเลย ขนาดว่า ไปเลยประมาณ15 ลิตรพุ่นละ
พี่เฟรมมาเนี่ยนะ
อะไร ฮะ เครื่องมันด้วยนั่น
ไม่ใช่ไหน อันนี้เหรอ
อันนั้นยี่ห้อมัน เดี๋ยว อะไรหรอก14 ลิตร650เลย ผมต้องเอา ให้หลายที่สุดง่าย ทางไกล ว่าอยากเติมดู14 ลิตรตัวเอง สแกนจ่าย ฮะ
เติมหม้อรถใหญ่
ยังไม่เต็มนะเนี่ย20 ลิตรเต็ม เมื่อกี้คิดไว้ว่าประมาณสัก17 ลิตร
นั่นแหละ
650 14 ลิตร 91เต็ม ประมาณ18 ลิตร17แล้วไปเลย 17.6 ลิตร ไป โอ้บ่เต็มมันไหนว่าไปยังเอาพอดีพอดีเอาแค่นี้ละ เดี๋ยวมันจะจ้วกออก 17.67 ลิตรราคา37 บาท 93 สตางค์670 บาท ป้ามีบ่มีน้ำแถมบ่ ฮะ900เอ้าบางหมองเขาแค่700เด้ <laughs>
บางครั้งก็ต้องคุยสนุกสนานกับเด็กปั๊มไปด้วยครับไม่ซีเรียสครับ เราขี่รถเดินทางไกล เราก็ต้องไม่ซีเรียส และก็ทำให้เด็กปั๊มเขาก็ไม่ซีเรียสไปด้วยครับ เป็นการคลายเครียดครับเวลาเราจอดเติมน้ำมันก็จะได้พักผ่อนสมองพักผ่อนร่างกายไปด้วยกัน
91เต็มถัง ไปเลย19 ลิตร เพชรเท่าไหร่ดิ37ฮะ16แล้วไปเรื่อยไปเรื่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ700ได้ปะ ลองเบิ้ง เบาเบาเบาไป ได้ไปเลยอ่ะจับไปให้ อ๋อ
โอ้คันใหญ่มาก
พอดี
หนูเพิ่งเคยเห็นมอไซค์
<laughs> 18.42 700 บาท
ก็ผ่านมาได้หลายปั๊มนะครับได้หลายปั๊มได้หลายราคา ทีนี้มาดู ตอนที่ผมเติมน้อยที่สุด
เอา91 100ใส่ลงไปเลย โอเค101 2 ลิตรครึ่ง 101 2.3 ลิตร
ที่ผมเติมแค่100 เดียวเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปั๊มข้างทางปั๊มเล็ก ผมไม่กล้าเสี่ยงครับ เพราะว่ารถเรามันเป็นระบบคอมพิวเตอร์มีเซ็นเซอร์เยอะ เดี๋ยวกลัวมีปัญหา สำหรับคลิปการเติมน้ำมันแต่ละปั๊มก็คงไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกของ Loongder Rider ด้วยนะครับที่ให้กำลังใจตลอดมา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Loongder ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ